อีกนานไหมใจจะชิน เมื่อยามได้ยินเพลงนั้น บทเพลงที่เคยผูกพัน สองเรา แต่ใจไม่เคยจะชิน เมื่อยามได้ยินเพลงเก่า กลับมายืนที่เดิม ที่ที่เคยคุ้นตา ที่ที่ใจนั้นคอยเรียกหา เฝ้าคิดถึง วันที่ผ่านไป กว่าตามอง ไม่พบเธอตรงที่เก่า ถึงแม้วันนี้เงียบเหงา แต่ยังดีใจ ที่ได้มาเยือน
กลับมาคราวนี้เพื่อมาทวงความฝันคืน สูดความฝันให้ชื่นใจ ยาวนานเหลือเกินที่ฝันจางหายไป ในหัวใจยังท่วมท้า
กลับมาคราวนี้
สวัสดีครับ ครับ ผมครูเกษมวนาพรสอนประจำอยู่แผนกวิชาสามัญสัมพันธ์ วิทยาฐานะเป็นครูชำนาญการพิเศษนะครับ เริ่มรับราชการวันที่ 14 พฤษภาคม พุทธศักราช 2528 นะครับ เพราะฉะนั้นถ้านับถึงวันที่ 30 กันยายน พุทธศักราช 2567 ก็จะมีอายุราชการ 39 ปีกับอีก 5 เดือน ผมได้มาปฏิบัติงานที่วิทยาลัยสารพัดช่างนครศรีมาเดิมในปีพุทธศักราช 2554 นะครับ ซึ่งเรายังเป็นสารพัดช่างนะครับ จนกระทั่งปัจจุบันเราเป็นวิทยาลัยเทคนิคนครโคราชนะครับ ผมโชคดีนะครับ โชคดีที่ได้พบกับผู้บริหารดีๆทุกท่านนะครับที่ผ่านมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันนะครับ ท่านผู้อำนวยการสุดชัยบุตรแสนลี ซึ่งท่านก็ดูแลคุณครูดูแลวิทยาลัยดูแลบุคลากรดูแลนักเรียนนักศึกษาเป็นอย่างดีนะครับ ผมโชคดีที่มีรองผู้อำนวยการที่ให้ความช่วยเหลือดูแลนะครับ ให้คำแนะนำในการปฏิบัติงานต่างๆนะครับ ผมโชคดีที่มีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะครับ ที่เป็นครูอาจารย์ ในการสนับสนุนการปฏิบัติงานของผมมาโดยตลอดนะครับผมโชคดีที่มีเจ้าหน้าที่มีบุคลากรที่ทำงานกับผมอย่างเต็มที่นะครับทำให้ผมไม่มีความรู้สึกหนักใจใดๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นที่ผ่านมามีความสุขกับการทำงานนะครับแล้วก็โชคดี มากๆก็คือนักเรียนที่เข้ามาเรียนกับผมนั้นแต่ละคนแต่ละคนนั้นไม่เคยดื้อไม่เคยแสดงอาการของความก้าวร้าวไม่แสดงอาการของการไม่เคารพครูอาจารย์ในช่วงโอกาสที่จะต้องพ้นจากภาระหน้าที่การรับราชการนั้นผมก็อยากให้ทุกท่านนะครับมีความสุขกับการทำงานแล้วก็มีความก้าวหน้ามีความสำเร็จในสิ่งที่ทุกท่านได้คาดหวังเอาไว้แล้วก็ขอฝากทุกท่านนะครับช่วยกันดูแลวิทยาลัยเทคนิคนครโคราชให้มีความก้าวหน้ามีความสำเร็จตามภารกิจของวิทยาลัยนะครับก็ขอขอบคุณทุกๆท่านเป็นอย่างสูงนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับคิดฮอดหลายๆเด้อทุกคนนะครับจากกันไปแล้วก็บ่เคยลืมนะครับรักกันตลอดไปนะ รักกันตลอดไป
สวัสดีครับผมครูสุทัศน์สังสนิทนะครับผมเกิดตั้งแต่ปีพ.ศ. 2507 นะครับมาบรรจุราชการก็ที่โคราชนี่แหละครับครั้งแรกที่โรงเรียนบ้านหนองแดงตำบลกุดโบดอำเภอเสิงสางในตำแหน่งของครูประถมศึกษานะครับก็โอนมาอยู่นี่เพราะว่าตอนนั้น ทางวิทยาลัยสารพัดช่างต้องการคนที่มาทำงานโครงการไทยเบลเยียมนะครับซึ่งผมก็ ตรงคุณสมบัติพอดีนะครับก็เลยได้โอนมาอยู่โครงการไทยเบลเยียมแล้วก็ทำงานอยู่ที่นี่มายาวนานมากเลยอยู่โคราชก็ประมาณ 27 ปีจะเห็นว่าชีวิตผมนี่เกี่ยวข้องกับเลข 7 มาตลอดเลยนะครับเพราะว่าผมเนี่ยมีพี่น้อง 7 คนและผมก็เป็นบุตรคนที่ 7 นะครับเกิดเดือน 7 ขึ้น 7 ค่ำพ.ศ. 2507 หิวขึ้นมาก็ไป 71 นะครับมันเกี่ยวพันกับเลข 7 ตลอดเลยนะครับทะเบียนรถยัง 5979 เลยนะครับมาอยู่ที่นี่มีผอ.ผ่านไปแล้ว 7 คนด้วยกันผมก็มาอยู่ที่นี่ยาวนานมาก 27 ปีนะครับก็รักที่นี่นะครับมีความผูกพันเพราะอยู่ยาวนานมากแล้วก็เนื้อคู่ก็เป็นคนที่นี่นะครับคนโคราชนี่แหละครับคนคอนบุรีผมคิดว่าเวลาอยู่ร่วมกันเป็นคนหมู่มากนะครับสิ่งสำคัญที่สุดที่จะต้องให้มันเกิดขึ้นก็คือจะต้องมีความยุติธรรมเพราะว่าถ้าตราบใดที่ไม่มีความยุติธรรมความสามัคคีมันก็ไม่เกิดนะครับสิ่งสำคัญนะครับผมอยากให้ทุกคนมีอารมณ์ขันกันบ้างคิดบวกนะครับถ้าไม่มีอารมณ์ขันไม่คิดบวกคุณก็จะไม่มีความสุขในชีวิตนะครับแค่นี้ครับขอบพระคุณมากครับ
ผมกิติจักรจันดาครับตำแหน่งครูชำนาญการโรงเรียนเทคนิคนครโคราชครับผมบรรจุเมื่อวันที่ 23 ธันวาคม 2534 รับราชการทั้งหมด 32 ปีเป็น 9 เดือนบรรจุครั้งแรกโรงเรียนเทคนิคกำแพงเพชรนะครับปี 36 ย้ายมาโรงเรียนเทคนิคชัยภูมิปี 2542 ย้ายมาโรงเรียนเทคนิคปักธงชัยปี 2564 ย้ายมาอยู่โรงเรียนเทคนิคนครโคราชครับสำหรับความรู้สึกที่มีต่อโรงเรียนเทคนิคนครโคราชนะครับคือผมอยากจะกลับบ้านในบั้นปลายของชีวิตต้องขอกราบขอบพระคุณท่านหมอสุชายท่านได้รับผมเข้ามาอยู่ณที่นี้ทำให้ผมใช้ชีวิตในบั้นปลายชีวิตราชการอย่างมีความสุขโรงเรียนเทคนิคนครโคราชเป็นโรงเรียนเทคนิคที่ดีนะครับคือ สามารถผลิตบุคลากรที่มีคุณภาพได้อย่างต่อเนื่องผมมาอยู่เป็นเวลา3 ปีกับ4 เดือนรู้สึกประทับใจนะครับไม่ว่าจะเป็นคณะผู้บริหารคณะครูอาจารย์ บุคลากรทางการศึกษาและนักศึกษานะครับก็ได้มาสัมผัสกับชีวิตในช่วงบั้นปลายราชการนะครับที่มีคุณภาพต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับสำหรับครูอาจารย์นะครับเอาเป็นว่าเท่าที่ผมสัมผัสมานะครับคือผมไม่ได้ทราบไม่ได้สัมผัสกับทุกท่านนะครับแต่ว่าเท่าที่สัมผัสมานี่ ท่านมีคุณภาพ นะครับไม่ว่าจะเป็นด้านการมาทำงานความรับผิดชอบต่อหน้าที่การเรียนการสอน แล้วก็ นักเรียนศึกษานะครับท่านทำได้ดีอยู่แล้วหลังจากที่ผมเกษียณมาแล้วอยากจะให้ท่านทำในลักษณะนี้ต่อไปนะครับครับขอบคุณครับ
ค่ะ นางทิชาต้นโพค่ะ ครอบครัวอยู่จังหวัดชัยภูมินะคะ บรรจุตั้งแต่ปีพ.ศ. 2533 ที่สาวพระช่างชัยภูมินะคะ ย้ายจากชัยภูมิมาที่นครราชสีมาพ.ศ. 2544 นะคะ บรรจุได้รวมสัก 30 กว่าปีแล้วนะคะ ครอบครัว มีลูก2คนค่ะ ลูกสาวก็กับลูกชายนะคะ2คน ตั้งแต่ทำงานมานี้รู้สึกว่ามีความสุขในการสอน แรกๆก็อยากเป็นครูสอนค่ะ แต่ไม่ใช่ว่าสอนตัดผมชาย อยากเป็นครูสอนหนังสือ แต่ว่าจบมาทางด้าน วิชาชีพก็เลยว่าเป็นครูสอนตัดผมชายก็ได้นะคะ มีความสุขไหมมีค่ะ เพราะว่าเราบริการให้ฟรีให้เขารู้สึกว่ามีความสุขมากนะคะ กับการที่เราไปตัดผม ก็แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นการที่เราจะให้ความรู้จากเขามันรู้สึกว่ามีความสุขมากค่ะ ที่การที่เราให้ความรู้จากนักเรียนที่เราสอนไปก็ไปเปิดร้านตัดผมกันหลายคนเลยค่ะ แล้วจนถึงวันนี้นะคะ จากนี้ไปเราก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะแล้วก็คิดถึงเราบ้างนะคะ เวลาให้บริการในเรื่องของเรื่องตัดผมชายนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ ครูสายสุนีทองดีนอกนะคะ สอนประจำแผนกนวดแผนไทยและสปา ในนามที่เราจะเกษียณในวัยเกษียณแล้วนะคะ ก็อยากให้ในแผนกนวดแผนไทยมีการสืบสานต่อเนื่องจากมีผู้สนใจมาเรียนกับรายวิชาแผนกนวดแผนไทยของเราและสปา มีเป็นจำนวนมากตอนนี้ คือนักศึกษาที่มาเรียนกับเรา ก็ปากต่อปากบอกต่อกัน เพราะเรียนจบไปแล้วมีงานทำนะคะ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ นักศึกษาของเราก็มีหลากหลายประเทศทางยุโรปนะคะ เช่น ประเทศฝรั่งเศส ประเทศอเมริกา ประเทศสวีเดนนะคะ โมร็อกโก เกาหลี และมาเลเซีย นักศึกษาของเราก็อยู่หลากหลายประเทศด้วยกันค่ะ เราก็ภูมิใจที่เราได้สอนในรายวิชานี้มาและลูกศิษย์ได้มีงานทำนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ เนื่องในปีงบประมาณ 2567 ในปีนี้วิทยาลัยเทคนิคนครโคราชของพวกเราหรือครอบครัวเทคนิคนครโคราช มีผู้ที่เกษียณอายุราชการจำนวนทั้งสิ้น 5 ท่านด้วยกัน ซึ่งถือว่าเป็นผู้ที่อยู่ในการพัฒนาของวิทยาลัย ซึ่งทั้ง 5 ท่านนี้ถือว่าเป็นผู้ที่มีคุณูปการในการบ่มเพาะสร้างคนดีคนเก่งรวมไปถึงการสร้างอาชีพให้กับผู้เรียน นับจากวิทยาลัยสารพัดช่างนครราชสีมาจนมาถึงวิทยาลัยเทคนิคนครโคราชนะครับ ก็ขอชื่นชม แสดงความยินดีที่ได้เดินทางมาจนถึงปลายทางเส้นชัยอันสูงสุดของชีวิตข้าราชการ ณ โอกาสนี้ ในนามของคณะผู้บริหาร คณะครูบุคลากร รวมไปถึงลูกๆ นักเรียนนักศึกษา ก็ขออำนวยอวยพรให้ผู้เกษียณอายุราชการทั้ง 5 ท่านนั้น จงมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนา สุขภาพกาย สุขภาพใจ สุขภาพจิต มีความเข้มแข็ง แล้วก็ประสบความสำเร็จในทุกๆอย่าง และสุดท้ายขอให้ท่านเมื่อพ้นอายุราชการไปแล้ว ก็ขอให้ กลับมาพัฒนาวิทยาลัยเทคนิคนครโคราชอันเป็นบ้านหลังใหญ่ที่บ่มเพาะให้กับทุกท่านจงมีความสุข ขอให้ท่านมีความสุขสมหวังทุกประการครับ